มาครับ อาการถอนนะครับตอกไปแล้วครับ ตอกไปทีนึงครับ แต่ไม่สุดนะครับ แมงปอก็ยังอยู่ จะเอาไหม รอบนี้จะยังไง ตอกได้ครับ กดแล้วครับ กดแล้วครับ กดไปอีกนิดนึงนะครับ อาการที่มันไม่ชัดเจนตกค่อนข้างยาก อยู่แน่ครับ ตัวนี้ สับ นี่ครับ โดนครับ โดนครับ มาแล้วนะครับ ดูว่าโดนตะขอไหนเอ่ย อ้อ ไส้เดือนอยู่นี่ ไม่กินไส้เดือน ไม่โดนไส้เดือนอีกแล้ว ตัวนี้เกาะที่ ปากบนนะครับ เกาะที่ปากบน นิ่งๆนิ่งๆเกาะปากบนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้ ไส้เดือนไม่กินนะครับ ไซส์ประมาณ3 ขีด 3 ขีด 4 ขีดน่าจะได้ ไม่ใหญ่